หากใครเห็นคลิปนี้อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปนะคะ นั่นหมายความว่าเราเป็นผู้มีบุญสัมพันธ์ต่อกันค่ะ วันนี้ชีวิตของคุณนั้นจะเป็นอย่างไร จะทำยังไงให้เรานั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ในวันนี้ เปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเอง by ณัฏฐ์หมอใจค่ะ หากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ค่ะ กดหัวใจ คอมเมนต์ แบ่งปันกำลังใจ และแชร์ออกไปให้คนที่คุณรักนะคะ มีใครหลายคนอาจจะยังไม่แน่ใจอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน เรื่องของโปรเจกต์ที่กำลังจะทำอยู่ในขณะนี้ รวมไปถึงเรื่องความสัมพันธ์ค่ะ เพราะไพ่ใบนี้เนี่ยแสดงออกถึงความกังวล ความไม่แน่ใจ และความลังเลสงสัยค่ะ ความกังวลใจที่เกิดขึ้น นั่นคือความที่เราไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการค่ะ เราคาดหวังว่าเราอยากได้แบบนี้ แต่สิ่งที่เราได้รับอาจจะไม่ได้ในอีกแบบที่เราต้องการ มันจึงทำให้เราเกิดความไม่แน่ใจ เกิดความลังเล เกิดความสงสัย ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นเป็นจริงหรือไม่ สิ่งที่เราคาดหวังนั้นจะสำเร็จหรือเปล่า ในทุกๆเรื่องราวมักดีเสมอค่ะ สิ่งที่คุณทำมาแล้ว ไม่ว่าคุณจะลงทุนกับอะไรก็แล้วแต่ ในทุกๆอย่างมีความหมาย มีคุณค่า เป็นเรื่องราวที่ดีๆ ที่อยากให้จดจำมันไว้ค่ะ และคุณอย่าไปลังเลสงสัยเลยค่ะ เพียงแค่เราเฝ้าระวัง ความรู้สึกของเราที่เกิดขึ้น เมื่อเรารู้ว่าเรารู้สึกอย่างไร ให้คุยกับตัวเอง ถามตัวเองว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่ กำลังรู้สึกอะไรอยู่ ถ้าเรารู้สึกในทางที่มันไม่ดี ในทางที่ลบ เราก็แค่ปรับใจของเราค่ะว่า สิ่งที่เราทำอยู่นั้น เราเป็นทุกข์หรือไม่ เราทำไปเพื่ออะไร มันเกิดความดีอะไรกับใคร เกิดความดีกับเราหรือเปล่า ถ้ามันเป็นโทษกับตัวเอง ทำร้ายตัวเอง เราก็แค่หยุดทำมันค่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณคิดว่าสิ่งที่คุณกำลังทำเนี่ย มันดีอยู่แล้ว มันทำให้คุณประสบความสุขได้ ทำให้คุณมีความสุขได้ ก็ทำมันด้วยความตั้งใจ และก็ความรักที่เรามีต่อสิ่งที่เราทำนั้นค่ะ การใช้ชีวิตของคุณในช่วงนี้อยากให้ระมัดระวังนะคะ ไม่ได้ระมัดระวังอะไรหรอกค่ะ ระมัดระวังจิตใจของเราเองนั่นแหละค่ะ การคิดเยอะ การคิดฟุ้งซ่าน การที่เราคิดมาก การที่เราคิดฟุ้งซ่าน บางครั้งบางทีอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นเพียงความคิด หรืออาจจะเป็นเพียงความรู้สึกที่เราสร้างมันขึ้นมาเอง จากสิ่งที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็น ฉะนั้นวันนี้ค่ะ นัทอยากให้เพื่อนๆมีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะ อย่าคิดมาก อย่าคิดฟุ้งซ่านค่ะ ทำอะไรก็ให้รู้จักระมัดระวัง แต่การระมัดระวังนั้นเนี่ยต้องเกิดจากการที่เราไม่คิดมากนะคะ ระมัดระวังกำลังใจของเรา ระมัดระวังอารมณ์ของเรา ไม่ให้ขึ้นลงไปกับความรู้สึกในทางที่ลบ อยากให้ทุกคนมีความสุขค่ะ รักตัวเอง รักสิ่งที่เกิดขึ้น รักคนรอบข้าง ความรักจะนำพาทุกๆอย่างให้คลี่คลายค่ะ ให้แสดงออกมากกว่านี้นะคะ หากใครกำลังทำอะไรก็แล้วแต่ ลงมือทำให้ชัดเจนค่ะ หากใครไม่มั่นใจกับความสัมพันธ์ ขอให้คุณนั้น รักษากำลังใจของตัวเอง รักษาใจของตัวเอง และทำต่อไปด้วยความรัก ในทุกๆอย่างมีความหมายนะคะ สิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดไม่มีอะไรที่สูญเปล่า ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะ เพราะที่นี่คือเปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเอง by ณัฏฐ์หมอใจ หากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ กดหัวใจ คอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะ แชร์ออกไปให้คนที่คุณรัก เพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะ